One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ราศีธนู วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะมาดูดวงเรื่องการงานและการเงินให้กับราศีธนู ว่าเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนสุดท้ายของปี ราศีธนูการงานและการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะมาดูกันเลย เรื่องของการงานก่อนเลยนะคะสำหรับราศีธนูเดือนธันวาคมเป็นอย่างไรบ้างการงานค่อนข้างที่จะคุณรู้สึกว่าคุณอยากพัก คุณรู้สึกอยากพักเหนื่อย บางคนลาพักร้อนด้วยซ้ำไป บางคนไปพักผ่อนเลย บางคนบางคนลาพักผ่อน พักร้อน ลาป่วยลาอะไรก็แล้วแต่มีแนวโน้มว่าราศีธนูพักผ่อนอยากพักผ่อนมากกว่าสิ่งอื่นใด เพราะอะไรคะถึงอยากพักผ่อน เพราะรู้สึกว่าคู่แข่งเยอะค่ะ ปัญหาเยอะ แรงกดดันเยอะ แรงกดดันจากหัวหน้าลูกน้องเพื่อนร่วมงานเจ้านาย คู่แข่งคู่ค้า แรงกดดันค่อนข้างเยอะในเดือนธันวาคม แต่ราศีธนูมีวิธีการในการแก้ปัญหาได้ดีเสมอนะ เพราะว่าในเรื่องงานเธอเก่งนะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เกิดในราศีธนูมักจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง กดดันเยอะเหรอ แรงกดดันเยอะ คู่แข่งเยอะ นู่นนี่เยอะ ทำยังไง พัก พักก่อน ช่างมัน ช่างมันดีกว่า ปวดหัว แล้วทำยังไงต่อ ราศีธนูตัดสินใจ ช่างหัวคู่แข่ง ช่างหัวปัญหา ช่างหัวทุกสิ่งอย่าง ปล่อยมันแล้วทำหน้าที่ของตัวเอง ไม่สนใจปัญหาค่ะ พักเรื่องปัญหาแล้วมองว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไร เป้าหมายคืออะไร แล้วทำไปแบบนั้น ราศีธนูเล็งไปที่เป้าหมายเสมอ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆในเดือนนี้นะ ราศีธนูพักปัญหาหมดทุกอย่าง แล้วทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ ผลคือ พอทำหน้าที่ของตัวเองปั๊บ ผลงานดีค่ะ เข้าตา เรียกได้ว่ามีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการยอมรับและประสบกับความสำเร็จในด้านการงานสูงมากยังไม่พอค่ะ ไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้เป็นไพ่เจ็ดเหรียญซึ่งบ่งบอกว่าผู้ใหญ่ผู้ที่อยู่สูงกว่า หรือว่าเจ้าของธุรกิจหรือว่าใครก็ตามที่มีอำนาจเหนือกว่า มองเห็นผลงาน มองเห็นคุณภาพในการทำงาน มองเห็นผลผลิต มองเห็นกำไร มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ราศีธนูทำลงไปที่คิดว่าทำตามหน้าที่ แล้วตัดสินใจว่าช่างปัญหามัน มองไปที่จุดหมาย มองไปที่หน้าที่ ทำตามหน้าที่ที่ควรจะทำทุกๆวัน บังเกิดให้ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำงานและผู้ใหญ่เห็นผลงานค่ะ ถือว่าดีนะสามใบนี้คือดีมากสำหรับเรื่องของการงานคือดีมากๆสำหรับราศีธนูงั้นมาดูเรื่องการเงินกันต่อเลยนะคะว่าราศีธนูในเดือนธันวาคมเรื่องการเงินเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เดี๋ยวขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ให้ตรงนี้ การเงินของราศีธนูนะจะว่าดีก็ดีจะว่าไม่ดีก็ไม่ดีเออบอกไม่ถูกเหมือนกันนะทำไมมันผกผันกับงานก็ไม่รู้คืออย่างนี้อ่ะไพ่ที่คุมไว้ เก้าดาบมาเลยนะเรื่องเงินนะเก้าดาบแปดดาบอะไรจะเรียงกันแบบนี้แปลว่าอะไรคะแปลว่ามีโอกาสที่จะโดนทวงหนี้มีโอกาสที่จะต้องจ่ายเงินก้อนโตมีโอกาสว่า เงินที่หามามันยังไม่พอกับรายจ่าย เวรกรรมไพ่เวรกรรมเข้ามามีบทบาทเกี่ยวกับเรื่องของการเงินราศีธนูมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเร่งทำบุญหน่อยนะคะให้เจ้ากรรมนายเวรให้ทำทานทำทานนะคะทำทานเล็กๆน้อยๆยี่สิบ สามสิบ ห้าบาทได้หมดเลยเห็นเด็กเห็นขอทานเห็นตู้หยอดเข้าไปค่ะขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรไพ่กรรมเวรเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการเงินทำให้การเงินมันอาจจะไม่พอโดนทวงหนี้โดนใช้หนี้ต้องมีเงินนู่นนี่มาให้จ่ายรอไว้แล้วอยู่ๆเดือนนี้ ปกติไม่เคยมาเลยไอ้รายจ่ายก้อนเนี้ยอยู่ๆเดือนนี้ทวงมาอยู่ๆเดือนนี้ส่งจดหมายมาอยู่ๆเดือนนี้ติดตามมาว่าจ่ายให้หน่อยได้ไหมแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีรายจ่ายเยอะในเดือนนี้แต่ว่าราศีธนูหาเงินได้เยอะนะเนี่ยไพ่บทสรุปเป็นไพ่แปดเหรียญเลยแปดเหรียญหมายความว่ารายได้เข้ามาแบบเรื่อยๆเลยมีทั้งแต่ว่ามันไม่ใช่ก้อนใหญ่มันเป็นก้อนเล็กๆแต่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าคุณก็มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะเอาเป็นว่าคุณหาเงินได้เยอะแหละในเดือนนี้หาเงินได้เยอะแต่มันอาจจะไม่พอกับรายจ่ายของคุณซึ่งกรรมเวรมีผลมากเพราะฉะนั้นทำบุญเยอะๆนะคะในช่วงนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะราศีมังกรวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะมาดูดวงเรื่องการงานและการเงินให้กับราศีมังกรว่าการงานและการเงินของราศีมังกรในเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูเรื่องการงานกันก่อนเลยนะคะสำหรับราศีมังกรค่ะการงานของคนราศีมังกรนะบอกได้เลยว่าคุณอยู่ในจุดที่เป็นคนสำคัญในการทำงานคุณเป็นคนสำคัญมากๆคุณค่อนข้างประสบความสำเร็จและมีความสำคัญและโดดเด่นในที่ทำงานนะคะถือว่าเป็นไพ่แห่งการประสบความสำเร็จในด้านของการที่ เป็นคนสำคัญในการทำงานขาดคุณไม่ได้ทีมขาดคุณไม่ได้ทุกคนขาดคุณไม่ได้คุณเป็นคนที่สำคัญมากๆในงานของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณค่อนข้างประสบความสำเร็จ ด้านการงานในเดือนธันวาคมอย่างแน่นอนนะคะ ให้ระวังนิดหน่อยค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงระวังว่าคุณจะทำให้คนอื่นอึดอัดเล็กน้อย แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ชายคุณจะได้รับความอึดอัดจากผู้หญิงหรือหัวหน้านั่นเองนะคะ ก็ให้ระวังตรงนี้แค่นิดเดียวค่ะ ไม่ต้องห่วงงานยังเข้ามาให้คุณแสดงฝีมือเรื่อยๆ เพราะคุณเป็นคนสำคัญสำหรับงาน งานเข้ามาให้คุณแสดงฝีมือ มีงานอีกเยอะให้คุณทำเข้ามาแบบไม่ขาดสาย อันนี้คือข่าวดีนะ เออ หรือว่าบางคนคิดว่าข่าวร้ายก็ไม่รู้นะ แต่มันมีงานให้คุณทำเรื่อยๆอ่ะ ในเมื่อคุณเป็นคนสำคัญนะคะ แต่ว่าแย่ตัวแย่นิดนึง นิดเดียว งานส่วนใหญ่มักจะเป็นงานที่คุณทำคนเดียว คนอื่นมาช่วยคุณไม่ค่อยได้ คุณจะได้รับมอบหมายให้ทำ หรือว่าต่อให้ทำเป็นทีมอ่ะ คุณก็เป็นคนสำคัญในการทำ มีแนวโน้มว่าจะต้องทำทำเยอะกว่าคนอื่นเขา และค่อนข้างจะทำอยู่คนเดียวด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ ยังไงก็ตามคุณยังเป็นคนสำคัญสำหรับการทำงานนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรค่ะ ไพ่ใบนี้แค่บ่งบอกว่าบางครั้งคุณอาจจะเจองานที่รู้อยู่แล้วว่ามันทำไม่ทันเวลา เวลาไม่พอ ไม่สามารถทำได้ถึงขนาดที่เจ้านายต้องการ รู้อยู่แล้ว และทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของคุณก็คือรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่คุณก็สามารถที่จะทำให้มันสำเร็จได้ หรือใกล้เคียง ใกล้เคียงความสำเร็จนั้น มันจึงทำให้คุณเป็นคนสำคัญในการทำงานขึ้นมานะคะ โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ แม้สิ่งแวดล้อมจะไม่เอื้ออำนวยในการทำงาน แต่ราศีมังกร ก็สามารถทำงานให้ประสบความสำเร็จและตัวตนของคุณก็เป็นคนสำคัญในงานมากๆเลยนะคะ งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วเรื่องการเงินในเดือนธันวาคม ราศีมังกรการเงินเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่เกี่ยวกับการเงินนะคะ การเงินของคุณเอาจริงๆนะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินค่อนข้างดีมั่นคง เรียกว่ามีรายได้รายจ่ายที่สมดุลกัน ทำให้สามารถใช้จ่ายได้อย่างฟุ่มเฟือยพอสมควร คือสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยใช้เงินของคุณได้ แต่ว่าในช่วงเดือนธันวาคมนะ มันมีแนวโน้มว่าจะเสีย เสียเงินก้อนโตไปกับการซ่อมบ้าน ซ่อมนู่นซ่อมนี่ แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่เรื่องของการเสียนะ ให้ระวังมันจะมีการเจรจาเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เสียเงินไปเยอะแต่ได้ผลกำไรมาน้อย ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าว่าลงลงทุนทำอะไรหรือใครชวนทำอะไรหรือว่าจะเอาเงินไปทำอะไรนะ แต่ว่าให้ระวังว่าจะเสียเงินก้อนโต แต่เงินที่ได้อะกลับมานิดเดียวนะคะ ประมาณนี้เอ่อแต่ว่าคุณก็มีรายจ่ายเข้ามาอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน บางทีก็คิดวางแผนว่าเอ่อจะจะจ่ายเงินยังไง จะเอาไปจ่ายยังไงบ้าง อันนี้จ่ายก่อนจ่ายหลังแค่นั้นเอง แต่โดยรวมการเงินของคุณถือว่าดีค่ะ เพราะว่าเป็นราชินีถือเหรียญแล้วก็ยังมีการได้รับเงินเข้ามาด้วย การเจรจาเนี่ยใบนี้นะคะ อ่าได้รับเงินเข้ามาด้วย แล้วก็การเจรจาเรื่องการเงินก็ยังประสบความสำเร็จอยู่ ให้ระวังสูญเสียเงินก้อนโดยที่ไม่น่าจะเสีย เช่นซ่อมนู่นซ่อมนี่ หรือว่าเอาไปลงทุนอะไรแล้วได้กำไรกลับมาแค่นิดเดียวประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอย่างอื่นยังดีอยู่นะคะสำหรับราศีมังกร คุณฐานะการเงินค่อนข้างดีอยู่แล้วโดยพื้นดวงแล้วเดือนธันวาคมก็ไม่แย่ค่ะ ให้ระวังเรื่องการสูญเสียเงินแค่นั้นเอง ดูดีๆว่าสูญเสียเงินไปช่องทางไหนนะ โอเค ใช้สติค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ขอบคุณค่ะ